อาร์เซนอลกำลังเดินเกมล่าตัวแนวรุกใหม่เข้าสู่ถิ่นเอมิเรตส์โดยหนึ่งในเป้าหมายที่ถูกจับตามองมากที่สุดในตอนนี้ ก็คือบราฮิม ดิอาซ ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีของเรอัลมาดริด รายงานจากฟุตบอลเอสปันยาเผยว่าไม่ใช่แค่ปืนใหญ่เท่านั้น แต่ยังมีทั้งเอซีมิลานและเฟเนบาเช่ที่กำลังจับตาสถานการณ์ของดิอาซอย่างใกล้ชิด ชาบี อลอนโซกุนซือใหม่ของราชันชุดขาว ได้แจ้งกับดิอาซแล้วว่า ฤดูกาลหน้าเขาอาจต้องกลายเป็นเพียงตัวสำรอง หากยังเลือกอยู่กับมาดริดต่อไป นั่นทำให้ทางเรอัลมาดริดพร้อมเปิดรับข้อเสนอเพื่อปล่อยนักเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์ ล่าสุดมีรายงานว่าทีมจากซาอุดิอาระเบียอย่างอัลนัสเซอร์ อัลฮิลาล และนีออมเอสซีพร้อมทุ่มทันที สี่สิบ ล้านยูโร เพื่อคว้าตัวไปร่วมทีมแบบไม่ลังเล แต่ฝั่งของดิอาซเองอาจยังต้องการค้าแข้งในยุโรปต่อ และนั่นคือโอกาสของอาร์เซนอลที่กำลังมองหาแนวรุกเพิ่ม เพื่อเสริมความหลากหลายในเกมรุกของมิเกลอาร์เตต้างานนี้ต้องแย่งชิงกันหนักแน่ เพราะอดีตเด็กสร้างของแมนซิตี้รายนี้ ยังมีทั้งความเร็ว เทคนิค และการจ่ายบอลเฉียบขาด พร้อมสร้างความแตกต่างให้กับทีมใหม่ได้ทันที แล้วแฟนปืนใหญ่ล่ะ คิดว่าดีลนี้ควรเกิดขึ้นไหม บราฮิม ดิอาซเหมาะกับอาร์เซนอลหรือควรไปโกยเงินในลีกซาอุ แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ